สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพามาชมค่ะ ตัวนี้เป็นหางตัดหญ้า LCS นะคะ แต่เรามาชมการตัดตอซังกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นหางตัดหญ้า LCS นะคะ พอตัดตอแล้วนะคะ ตัวซังที่ได้เนี่ยจะละเอียดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเนาะสำหรับการลดค่าใช้จ่ายในการทำนาของชาวนานะคะ แปลงนี้เกี่ยวเมื่อวานค่ะ อันนี้คือซังที่ผ่านการตัดตอแล้วนะคะ ก็จะละเอียดนิดนึงค่ะนี่ค่ะ ตัดได้ละเอียดเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเนาะของชาวนายุคใหม่ค่ะนี่ค่ะ เป็นการลดต้นทุนในการทำนาด้วยนะคะ และผลผลิตที่ได้เนี่ยก็มีคุณภาพด้วยค่ะ แปลงนี้เพิ่งเกี่ยวข้าวไปเมื่อวานนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าก็จัดหางตัดหญ้ามานะคะ แล้วก็มาตัดตอซังกันวันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นว่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อยู่ใกล้บ้านปิ่นก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายรีวิวเนาะสำหรับแปลงนี้นะคะ หลายๆท่านสอบถามมาว่าตัดหญ้า LCS เนี่ยสามารถใช้ตัดตอซังได้ไหมได้แน่นอนค่ะ ตัดออกมาแล้วตอละเอียดดีด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ อีกหนึ่งนวัตกรรมในการลดต้นทุนในการทำนาค่ะ ตัดตอซังเป็นข้าวตอนะคะ ตัวนี้นะ ผลผลิตที่ได้ปีที่แล้วนะคะ หลายๆท่านได้ 80 ถังต่อไร่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ค่อนข้างแล้งหลายๆท่านแถวกำแพงเพชรเองนะคะ ก็ไม่ได้ทำนาใหม่แต่คือใช้นวัตกรรมในการตัดตอซังเอาค่ะ ลดต้นทุนนะคะ ไม่ต้องหว่านใหม่นะคะ ลดการใช้น้ำด้วยเพราะปีนี้กำแพงเพชรก็แล้งค่ะแล้งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงเนาะ เชื่อว่าหลายพื้นที่ตอนนี้เนี่ยก็ทำแบบนี้กันแล้วนะ เอาหางตัดหญ้าไปตัดตอซังค่ะ ลดต้นทุนในการทำนาเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้กันนะคะ แปลงนี้นี่เขาไม่ได้ใส่ตัวกระจายฟางใช่ปะ
ใช่ มันจะเป็นก้อน แล้วกระจายฟางไอ้ฟางข้างบนมันจะบาง
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ใส่ตัวกระจาย
อ๋อ
ถ้าใส่ตัวกระจายจะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าฟางมัน ไอ้ตรงไหนไอ้ทิวล้อที่มันเหยียบอะฟางมันจะกบเยอะ แล้วมันจะไม่ขึ้นก้อนบนเยอะ
อ๋อ
ถ้าขึ้นก้อนบนเยอะมันก็จะ เวลาก้อนมันเยอะก็ดังมันก็ดังฟู่ฟู่แต่มันตีออกไง
แปลงนี้ไม่ได้ใส่ตัวกระจายฟางนะคะแต่ก็สามารถตัดได้นะ
ก้อน
ตัดได้ละเอียดนะคะท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะสำหรับหางตัดหญ้า LCS ค่ะปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศสอบถามสั่งซื้อที่ 081 046 2640 ได้นะคะขอบพระคุณค่ะ